สวัสดีครับผมสมชายจากรถบ้านสมชายนะครับวันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Nissan Note ปี 2018 ปลายปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไร บ้างนะครับในรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น Nissan Note เครื่อง 1.2 ตัว V นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างภายในรถนะครับก็จะมีปุ่ม มัลติฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูไมล์กันก่อนนะครับ 8,000 กว่าโลนะครับ นะฮะแล้วคันนี้ก็จะมีกล้องรอบทิศทางเลยนะครับ นะครับเป็นกระจกมองกล้องหน้ากล้องหลังดูได้รอบทิศทางนะครับ แล้วก็วิทยุ CD MP3 นะครับ เนี่ยภายในก็เบาะเป็นลักษณะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ หลังคาเป็นสักหลาดไม่มีรอย ต่างๆนะครับสภาพสวยมากฮะคันนี้ เดิมๆโอเคครับภายในเรียบร้อยนะครับ มาดูภายนอกกันนะครับคันนี้ น็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะครับ ดูฮะเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ ประตูบานหน้า ประตูบานหลัง เดิมทุกอย่างนะครับ เนี่ยมีเม็ดอาร์คครบเรียบร้อยครับผม ดูด้านท้ายกันนะครับสะอาดเรียบร้อยนะฮะน็อตไม่มีแกะรถเดิมๆ โอเค ดูด้านนี้กันนะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็จะเดิมๆเลยไม่เคยทำสีนะฮะน็อต อยู่ในสภาพปกติทุกอย่างนะฮะไม่เคยขัน น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะนะครับเดิมๆหมด เพจ นะครับ โอเคถือว่าสภาพเรียบร้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเงื่อนไขและโปรโมชั่นกันนะครับ คันนี้นะครับนำเสนอนะครับราคา 259,000 บาทครับลูกค้าออกรถ0 บาท ผ่อนเพียง 4,000 ปลายๆนะครับบาท14 งวดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจโปรดติดต่อด้านล่างนี้นะครับด้านลิงก์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ